สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันกับแก้วอีกแล้วนะคะคำเตือนค่ะ วิดีโอนี้นะคะจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงนะคะ เหมาะกับบุคคลอายุ ยี่สิบ ขึ้นไปรับชมนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ อ่ะ พี่น้อง จีนเมื่อเช้าเป็นยังไงมาซ่อมให้ได้อยู่นะ ซ่อมแล้ว ซ่อมแล้วได้จังได ทุกอย่างอยู่ในนี้นะคะ อ่านให้เข้าใจนะคะ แล้วก็ค่อยค่อยว่ากันนะทุกคน อ่ะ สี่สี่สามหกเจ็ดจังไดเอาเบิ่งดู ได้สาม ได้หก ได้เจ็ดอ่ะ อันนี้หกเจ็ดเจ็ดหกนี่ หกเจ็ดนะ แล้วก็นี่นี่นี่ได้ตรงนี้ด้วยนะคะ อ่า นี่ หกเจ็ดจ้า อันนี้เด้งเลยนะ ถ้าใครรูดนะคะทุกคน ฮ่า เอา ไปต่อครับผม ไปต่อหรือพอสำนี้ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไปต่อหรือพอสำนี้บอแมนเด้อไป ชอบสีดำไปสีดำ ชอบสีแดงไปสีแดง แค่นั้นนะทุกคน ไม่ชอบผ่านให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม รับชมเพื่อความบันเทิงนะคะ ใครอยากได้ไวอยู่ในนี้นะจุน ทุกคนค่ะ ทุกคนค่ะ ศูนย์เก้า ศูนย์เก้า เก้าสองเก้าห้าเก้าแปดจ้ะ วินวินวิน วินอันสองศูนย์เก้านะคะ แล้วแล้วแล้วติดอันนี้ไหนทุกคน ติดอะไรอะ นะคะ ติดไว้หน่อยนะคะ อืม อันนี้สีดำใช่ไหม ตอนนี้กำลังสั่งปากกาสีน้ำเงินมาละ ต่อไปจะเป็นสีน้ำเงินกับสีแดงนะ อ่า ไม่ใช่สีน้ำเงินกับสีดำลองดูก่อน ตอนนี้ยังไม่ถึง ฮะ ศูนย์สาม สองหนึ่ง สองหนึ่งสองห้าสองแปด วินวินวิน วันนี้อ่าอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ จีนปกติกับจีนวีใกล้กันมากทุกคน นี่คือจีนปกติใช่ไหมสองเก้าศูนย์แต่จีนวีนี่ตรงนี้สี่สองศูนย์เนี่ยคือจีนวีนะเอามาใส่ตรงนี้นะ หุ้นทุกหุ้นอยู่ในในอ่า หุ้น V นะคะอยู่ในกลุ่มค่ะทุกคน สองเก้า สองเก้าแล้วก็ศูนย์เก้ามีสองเก้าก็ต้องมีสองหกนะ มีศูนย์แล้วแต่เราก็อยากเจาะศูนย์กับเจ็ดศูนย์ให้อยู่นะ สองหนึ่งก็มีแล้วเลยเจาะเจ็ดสองให้นะอ่ะแล้วก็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  จ้าสี่สองเด้อค่ะเด้อ จีนบ่ายนะคะนี่นะทุกคนถ้าใครเนี่ย อ่าอ่าทุกคนประมาณนี้ชอบตามไม่ชอบผ่านนะคะขอให้ทุกคนโชคดีนะผิดถูกอย่าว่ากันนะเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะอ่านแน่ปิวปิวปิวนะคะ